เดินหน้าปฏิรูป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการเดินหน้าปฏิรูปค่ะ รายการที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารรวมไปถึงกิจกรรมต่างๆของผู้คนในท้องถิ่นค่ะ เพื่อให้คนไทยนั้นได้เรียนรู้และเข้าใจกันและกันมากยิ่งขึ้นค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมเรายังอยู่กันที่จังหวัดชัยนาทค่ะ โดยเราจะพาไปพบกับ สอง พื้นที่ต้นแบบ โดยเริ่มจากที่แรกค่ะ คือวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวตำบลนางลือและท่าชัยค่ะ ที่นี่มีการรวมตัวกันเป็นเครือข่ายนะคะ เพื่อผลิตข้าวที่ได้เมล็ดพันธุ์ที่มีประสิทธิภาพ ตั้งแต่การผลิตที่ถูกต้องได้มาตรฐานนะคะ รวมไปถึงแหล่งจำหน่ายที่มีการกระจายอย่างทั่วถึง จนได้รับขนานนามว่าเป็นแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีอันดับหนึ่งของเมืองไทยค่ะ ซึ่งจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น เราจะไปติดตามกันในช่วงตำบลมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนค่ะ
ช่วงตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวตำบลนางลือและท่าชัย เป็นวิสาหกิจชุมชนที่มีการวางแผน วิเคราะห์ในการเพิ่มปริมาณการผลิตตามปริมาณความต้องการของตลาด ซึ่งมีการดำเนินการในรูปแบบของการจัดการกลุ่ม มีเงื่อนไขและการปฏิบัติของกลุ่มที่เป็นมาตรฐานทำให้กลุ่มนั้นมีประสบการณ์มาอย่างยาวนาน จนในปัจจุบันนั้นมีการส่งเสริมการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพมากขึ้นเรื่อยๆครับ
อยากให้ชาวนานี่นะนะครับโดยที่ว่ามันสมัยก่อนเนี่ยต้องตอบว่าทำโดยที่เปะสปะเลยผมก็มามาคิดว่าเอ๊ะเราจะทำคุณภาพเมล็ดพันธุ์เนี่ยให้ดีตอบโจทย์ให้กับชาวนาเนี่ยทำได้อย่างไรเลยผมก็มาตั้งรวมกลุ่มรวมก้อนกันชาวนามันมีอยู่สามกลุ่มอันแรกเลยเนี่ยคณะกรรมการต้องตั้งความศรัทธาก่อนทำด้วยความใจจริงทำให้เห็นเราทำไปแล้วเนี่ยไม่หวัง อะไรตรงนั้นแต่ว่าเราให้ด้านเมล็ดพันธุ์ให้มีคุณภาพคือหนึ่งคุณสมบัติต้องทำเป็นคนอาชีพทำนาเราเฟ้นคนในตำบลตำบลหนึ่งหรือกับท่าชัยเท่านั้นชาวนาเนี่ยหนึ่งถ้าคณะกรรมการเนี่ยไปได้นะครับเขาก็โอเคมันจะมีอยู่ชุดหนึ่งที่ไปกับคณะกรรมการอันที่สองเนี่ย บุคคลที่ชาวนาเนี่ยจะต้องดูก่อนว่าเอ๊ะคณะกรรมการเนี่ยเขา ทำยังไงอะไรไปไงไปดีไหมอะไรไหมชุดที่สองชุดที่สามเนี่ยจะมีน้อยนิดคือว่าไม่เอาเลย แต่ว่าณณตอนนี้ทำกับกลุ่มแล้วเนี่ยคุณภาพในนาคุณดีเขาก็เริ่มเข้ามาครับ
ตอนนี้ก็พอตั้งกลุ่มขึ้นมาก็จากจากทำจากทำธรรมดาเมื่อก่อนเนี่ยปู่ย่าตายายทำกันมาเนี่ยยังไม่มีระเบียบกฎเกณฑ์อะไร พอตั้งกลุ่มขึ้นมาหรือว่ามาทำแปลงให้ส่งให้ศูนย์หรือทำส่งให้กลุ่มเนี่ยต้องมีกฎเกณฑ์ระเบียบตั้งแต่เตรียมดินยันปักดำหรือการเก็บเกี่ยวต้องมีกรรมการตรวจแปลงทั้งหมดเรื่องทำข้าวส่งศูนย์มั่งกลุ่มบ้างเนี่ย การชีวิตเป็นอยู่ได้ดีขึ้นมากเลยอย่างศูนย์เมล็ดมาซื้อก็ราคาหมื่นกว่ากลุ่มซื้อตอนนี้ก็หมื่นกว่าอยู่แล้วตอนนี้เกษตรกรก็มี ความเป็นอยู่ดีขึ้น
ปัจจุบันที่นี่ได้จดเป็นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวตำบลนางลือและท่าชัย มีสมาชิกจำนวนทั้งสิ้นกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนครับ ทั้งนี้ยังมีพื้นที่แปลงขยายพันธุ์มากกว่า สามพัน ไร่ ที่มาจากการรวมกลุ่มของอาชีพเดียวกัน เพื่อยกระดับสินค้าอาชีพทำนาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้เป็นอันดับแรกครับ นั่นจึงทำให้วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวตำบลนางลือและท่าชัยนั้น สามารถคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวได้ถึง ยี่สิบ ตันต่อวันส่งผลให้มีผลผลิตต่อปีรวมประมาณ สี่พัน ถึง เจ็ดพัน ตันครับ ทั้งนี้ที่นี่ยังได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนจากหน่วยงานภาคีที่เข้ามาบูรณาการทั้งภาครัฐและเอกชน ร่วมกันขับเคลื่อนและสร้างความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนอีกด้วยครับ
จุดเด่นนะครับคือด้านคุณภาพเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดของหนึ่งในประเทศไทยข้าวในพันแปดห้าเนี่ย เราโดยที่จะต้องไม่มีพันธุ์ปนทั้งหมดทั้งปวงตรงนี้แล้วก็ด้านข้าวดีข้าวแดงเราไม่มีหน่วยงานมีที่เข้ามามีเกษตรจังหวัดพาณิชย์อุตสาหกรรมศูนย์เมล็ดพันธุ์เข้ามาคือมาเติมเติมเต็มความรู้ให้กับ ในคณะกรรมการและก็เกษตรกรที่ทำแปลงกับเราข้าวตัวไหนที่มาพันธุ์ใหม่ๆเนี่ยเขาจะมาเติมเต็มว่าเป็นยังไงคือว่ามามาบอกให้กับเกษตรกรที่ทำแปลงเนี่ยเป็นสีสันอย่างนี้อะไรอย่างนี้ประมาณนั้น
การเข้ามาร่วมกับกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวตำบลนางลือท่าชัยอ่ะก็จะ มาผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวอ่ะมันก็เวลา ราคาขายอ่ะมันก็จะได้ดีกว่าโรงสีประมาณตันละพันบาทต่อฤดูกาลก็เลย เกษตรกรส่วนใหญ่รวมทั้งตัวพี่เองด้วยก็เลยมีความสนใจอยากจะเข้ามาทำเมล็ดพันธุ์แต่ว่าการมาทำเมล็ดพันธุ์เนี่ยเราต้องดูแลแปลงเป็นพิเศษมากๆก็คือว่าต้องให้ ไม่มีพันธุ์ปนนะคะไม่มีข้าววัชพืชแล้วก็ไม่มีพวกวัชพืชต่างๆด้วยเพื่อที่จะขึ้นมาเป็นเมล็ดพันธุ์ได้อย่างดีมีคุณภาพอะค่ะจริงๆแล้วน่าจะ น้อยลงกว่าเดิมนิดนึงนะคะเพราะว่ามันต้องมีการเว้นระยะเว้นช่วงให้ให้ดินได้พักบ้างอะไรพวกนี้นะคะก็จะมีอาจจะเว้นระยะออกมาสักหน่อยหนึ่งแล้วก็พอเรารวมกลุ่มทำเมล็ดพันธุ์จริงๆเนี่ย มันกลายเป็นว่าให้ในละแวกนี้เป็นชุมชนที่ผลิตเมล็ดพันธุ์แล้วมันก็ทำให้เหมือน เศรษฐกิจแถวนี้มันดีขึ้นนะคะ
คุณผู้ชมครับ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวตำบลนางลือท่าชัย ส่วนใหญ่นั้นเป็นชาวนาที่ประกอบอาชีพทำนาเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยที่นี่เน้นการปลูกข้าวสายพันธุ์กขแปดห้าเป็นหลัก อีกทั้งยังเน้นการทำนาในรูปแบบนาดำเพื่อที่จะสามารถดูแลและบริหารจัดการศัตรูพืชได้ง่ายอีกด้วยครับ นั่นทำให้ที่นี่สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ในการทำนาและการคัดผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีอันดับหนึ่งของเมืองไทย ทั้งนี้ยังเกิดการสร้างเครือข่ายของกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว และมีร้านค้าชุมชนจำนวน ห้าสิบสี่ ร้านกระจายไปหลายพื้นที่ จึงทำให้ตำบลนางลือท่าชัยนั้น เป็นที่รู้จักของกลุ่มผู้ปลูกข้าวอย่างแพร่หลาย ส่งผลให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็ง และเกิดการต่อยอดไปสู่การบริหารจัดการตลาดนำการผลิตได้เป็นอย่างดีครับ
เกษตรกรที่มาทีแรกที่มาทำแปลงกับกลุ่มเนี่ยนะครับได้ผลประโยชน์อันแรกเลยหนึ่งหนึ่ง ก็ได้เมล็ดพันธุ์คุณภาพที่ทำแปลงนาโดยที่นาเขาเนี่ยคุณภาพดีและอันที่สองได้ราคาเนี่ยว่าสูงกับร้านพ่อค้าและอันที่สาม ได้เมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพทำให้กับกลุ่มจะฝากฝังกับเกษตรกรชาวนาทั่วทั้งไปทั่วทั้งประเทศทั่วทุกตำบลเนี่ยให้เรียกว่าทำเมล็ดพันธุ์ที่ว่าในแปลงนาของคุณเนี่ยให้มีคุณภาพและคุณจะได้มีราคาเนี่ยดีขึ้นมานะครับ
คุณผู้ชมครับ การปลูกข้าวที่ต้องผลิตออกมาตรงตามความต้องการของเกษตรกร และเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ได้คุณภาพ ทั้งนี้ยังเกิดการขยายผลไปสู่การเป็นแหล่งรับซื้อผลผลิตข้าวของเกษตรกร ที่มีการจัดการคุณภาพในการผลิตได้อย่างครบวงจรครับ เพื่อให้เกษตรกรนั้นสามารถจำหน่ายข้าวได้ในราคาที่ดีอีกด้วยครับ
คุณผู้ชมคะนอกจากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวตำบลนางลือและท่าชัยแล้วยังมีอีกหนึ่งพื้นที่ที่เราจะพาไปนั่นก็คือโรงเรียนวัดนางลือค่ะซึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลนางลืออำเภอเมืองชัยนาทจังหวัดชัยนาทค่ะกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดชัยนาทได้ลงไปส่งเสริมโครงการบวรร่วมใจสร้างชุมชนคุณธรรมกิจกรรมเกษตรเพื่ออาหารกลางวันจากศูนย์ประสานการปฏิบัติที่หนึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรค่ะโดยมีวัตถุประสงค์ให้โรงเรียนมีแหล่งผลิตวัตถุดิบเพื่อนำมาประกอบอาหารกลางวันให้กับนักเรียนอย่างเพียงพอและประหยัดลดต้นทุนซึ่งเป็นการเพิ่มศักยภาพด้านการพึ่งพาตนเองภายในโรงเรียนค่ะตลอดจนเป็นการฝึกให้นักเรียนนั้นได้เรียนรู้ตั้งแต่กระบวนการผลิตจนถึงการจัดจำหน่ายและฝึกการรับผิดชอบในกิจกรรมที่ได้รับมอบหมายพร้อมให้โรงเรียนได้มีส่วนร่วมที่จะไปพัฒนาชุมชนต่อไปค่ะ
โรงเรียนวัดนางลือตั้งอยู่ที่ตำบลนางลือ อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คน และคณะครู สิบเจ็ด คน ที่นี่เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ครับ และด้วยจำนวนนักเรียนที่มีมากประกอบกับการเป็นโรงเรียนชุมชนขนาดเล็ก ทางโรงเรียนจึงได้นำการเกษตรมาพัฒนาพื้นที่ในโรงเรียน เพื่อให้เด็กๆนั้นมีอาหารกลางวันที่เพียงพอ ควบคู่ไปกับการสอดแทรกให้เด็กๆนั้นมีความสนใจและอยากมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ทักษะอาชีพด้วยตนเองต่อไปครับ
โดยบริบทของโรงเรียนวัดนางลือเป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในชุมชนเกษตรนะครับและที่สำคัญคือ สิ่งที่เป็นปัญหาของชุมชนเกษตรบ้านเราคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นชุมชนเกษตรแบบใช้สารเคมีครับดังนั้นตรงนี้จึงอยากให้เป็นจุดเริ่มต้นที่จะได้ ให้นักเรียนได้รับอาหารที่ปลอดภัยจากสารเคมีครับคือโรงเรียนเองนะมีมีแนวคิดพัฒนาคุณภาพการศึกษาพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงภายใต้ความร่วมมือของทุกภาคส่วน จุดนี้คือจุดเริ่มต้นถ้าเราจะทำการเกษตรเนี่ยเราต้องมี มีวิธีคิดที่โดยนำหลักของพระองค์ท่านรัชกาลที่เก้าคือเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะครับในการในการพัฒนานักเรียนให้ สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เป็นวิถีพอเพียงเลย
มีการบูรณาการก็คือว่าครูทุกคนเนี่ยในการทำแผนนะคะเขาก็จะนำมาบูรณาการในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็คือเวลาเราสอนไปเนี่ยเราอาจจะสอดแทรกเนื้อหาในชั่วโมงที่เราสอนนะคะแล้วก็นอกจากในเนื้อหาที่เราสอนนะคะก็ยังมีการจัดฐานกิจกรรมการเรียนรู้ค่ะเป็นแหล่งเรียนรู้ทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะทั้งหมดอยู่เจ็ดฐานนะคะก็ครูทุกคนก็จะต้องทำแผนการเรียนรู้เช่นในวิชาภาษาไทยสามห่วงสองเงื่อนไขความพอประมาณมาตราตัวสะกดแม่กลเป็นยังไงแต่ หนูอาจจะมีปัญหาว่าหนูจำไม่ได้เขาก็จะรู้แล้วว่าตัวเขามีพอประมาณมีภูมิคุ้มกันเราจะต้องสร้างภูมิคุ้มกันยังไงถามครูตั้งใจเรียนหาห้องสมุดหาแหล่งเรียนรู้ต่างๆทุกวิชาเลยค่ะก็จะใช้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปในการเรียนรู้
คุณผู้ชมครับด้วยศักยภาพและแนวคิดของโรงเรียนวัดนางลือนั้นทำให้มีห้องศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้เด็กนักเรียนได้ความรู้และนำไปลงมือปฏิบัติในการดำเนินชีวิตต่อไปครับ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรได้เข้ามาส่งเสริมในการขยายผลอย่างต่อเนื่องผ่านโครงการชุมชนร่วมใจเกษตรเพื่ออาหารกลางวันเพื่อให้โรงเรียนนั้นเป็นต้นแบบให้กับคนในชุมชนได้เข้ามาเรียนรู้การเกษตรอย่างพอเพียงและเทคนิคการทำการเกษตรเพื่อลดต้นทุนการผลิตซึ่งประกอบไปด้วยการเลี้ยงปลาการเลี้ยงไก่และการปลูกผักในโรงเรียนนั่นเองครับ
จริงๆด้านปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยแบ่งเป็นเจ็ดฐานการเรียนรู้โดยจะมีคุณครูประจำประจำฐานการเรียนรู้นะครับเจ็ดฐานจะประกอบไปด้วยรักต่อสั้นยาวขาวนวลเนื้อนิ่มลองลิ้มชิมไข่ หาได้ในบ่อกำไรต่อมากมายเก็บไว้ได้อัดและเจนจัดงานศิลป์ซึ่งทั้งเจ็ดฐานเนี่ยจะมีรูปแบบในการเรียนรู้ที่แตกต่างโดยให้นักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาเนี่ย มีกระบวนการผ่านฐานเรียนรู้ตามความถนัดและความชอบของแต่ละระดับชั้นระดับคนกรมนเนี่ยจะสนับสนุนคือจะเป็นของแล้วก็องค์ความรู้มอบพันธุ์ปลามอบเห็ดนางฟ้ามอบไก่ นะครับแล้วก็จัดส่งเสริมเรื่องของวิทยากรนะครับวิทยากรมาให้ความรู้ไม่ว่าจะเป็นประสานงานกับป่าไม้ ประสานงานกับเกษตรจังหวัดเข้ามาให้ความองค์ความรู้เรื่องของการเพาะปลูกนะครับให้กับนักเรียนของเราครับ
ถ้าจะเป็นหลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็นการปลูกผัก การดูแลเห็ด การเลี้ยงไก่ค่ะ ชอบมากที่สุดก็จะเป็น เจนจัดงานศิลป์ค่ะ ตอนแรกหนูไม่เคยชอบเรื่องการการรำเลยค่ะ พอครูให้หนูเข้าไป รำหนูก็รู้สึกว่าน่าจะเข้ากับตัวหนูดีค่ะ ใช่ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าประทับใจแล้วก็ชอบ
เป็นฐานไก่ค่ะ การเลี้ยง การให้อาหารนะคะ การเก็บไข่อย่างเงี้ยค่ะ ปกติหนูจะมาให้ตอนกลางวันกันค่ะ แล้วก็ประมาณตอนเย็นอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาเก็บไข่ ก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ แล้วก็สามารถนำไปต่อยอดในอนาคตได้ แล้วก็ เอาไปแบบกระจายความรู้ให้น้องๆได้ค่ะ
การพัฒนาโรงเรียนด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาอย่างต่อเนื่องทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆทั้งการเป็นสถานศึกษาปลอดภัยโรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวันดีเด่นระดับพื้นที่สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท รางวัลโภชนาการดีเด่นระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และองค์กรดีเด่นด้านสุขภาพของประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมไปถึงรางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวครับ
สิ่งที่เป็นความมุ่งหวังของโรงเรียนนะครับคือรากเหง้าของของชุมชน ว่าเกษตรเนี่ยไม่ได้ไม่ได้หายไปไหนและเป็นจุดเริ่มต้นพื้นฐานของทุกอาชีพเขาจะได้ตั้งแต่กระบวนการในเรื่องของเอ่อทำแปลง กระบวนการเตรียมดินกระบวนการเพาะเมล็ดแล้วก็การดูแลรักษาจนกระทั่งไปถึงการเก็บเกี่ยว
คุณผู้ชมครับการที่เราขับเคลื่อนในการเกษตรในโรงเรียนนั้นช่วยให้น้องๆนักเรียนมีแหล่งอาหารที่เพียงพอควบคู่ไปกับการฝึกทักษะอาชีพให้กับน้องๆโดยมีทิศทางจะให้น้องๆหนึ่งคนดูแลต้นไม้หนึ่งต้นเพื่อให้นักเรียนนั้นได้เรียนรู้วิธีการปลูกรวมถึงการดูแลผักและเลี้ยงสัตว์ทั้งนี้ยังเป็นการช่วยปลูกฝังให้เด็กนั้นได้ซึมซับนิสัยความรับผิดชอบต่องานของตนเองอีกด้วยครับ
เออประโยชน์แรกจริงๆเดิมทีเนี่ยเราจะเป็นลักษณะคือหลังจากผลิตผลผลิตทางการเกษตร รายการแรกเราจะต้องนำป้อนไปที่โครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนผลผลิตเหลือนะครับก็คือนักเรียนที่เป็นเจ้าของฐานเนี่ยเขาสามารถนำผลผลิตกลับไปทานที่บ้านได้ แต่ถ้ามันจนเหลือ ปกติโรงเรียนก็จะมีส่งขายที่ร้านค้าสหกรณ์ของโรงเรียนแล้วก็บางส่วนก็ส่งเด็กๆนักเรียนนะครับจะไปบริเวณด้านหน้าโรงเรียนตอนเย็น จะไปจำหน่ายให้กับผู้ปกครองคือเป็นผักปลอดภัยคือปกติโรงเรียนจะมีการประชุมผู้ปกครองเป็นระยะแล้วก็ เราจะมีการนำเสนอผลงานของนักเรียนโดยเฉพาะด้านการเกษตรนะครับอันดับแรกเลยคือผู้ปกครองจะ ชื่นชมแล้วก็ขอเมล็ดพันธุ์ผักได้รับพระราชทานพันธุ์ผักพระราชทานของสมเด็จพระเทพ นะครับเป็นกระเจี๊ยบพอเด็กนักเรียนเก็บผลผลิตไปจำหน่ายเขาก็จะสอบถามว่าเอ้ย รสชาติดีนะอะไรเนี้ยมีเมล็ดไหมเวลาประชุมผู้ปกครองเขาก็จะเข้ามาขอที่โรงเรียนเอาไปขยายผลต่อ
คุณผู้ชมคะการพัฒนาให้ชุมชนมีพื้นที่เรียนรู้ในการทำการเกษตรอย่างครบวงจรก็จะช่วยให้ชาวบ้านมีทางออกในการประกอบอาชีพที่ยั่งยืนค่ะเพราะมีเทคนิคค่ะที่จะช่วยสามารถลดรายจ่ายเพิ่มรายได้และปลอดสารเคมี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่เราดูได้จากโรงเรียนวัดนางลือที่อยู่ในพื้นที่ตำบลนางลืออำเภอเมืองชัยนาทจังหวัดชัยนาทค่ะที่เป็นแหล่งเรียนรู้ทั้งการผลิตการเลี้ยงสัตว์และพืชผักปลอดสารพิษค่ะอีกทั้งหากชาวบ้านผู้ปลูกข้าวอยากที่จะลดต้นทุนการผลิตแต่ได้ข้าวที่มีคุณภาพหรืออยากที่จะยกระดับข้าวให้มีประสิทธิภาพตามความต้องการของตลาดแล้วนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษาดูงานได้จากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวตำบลนางลือและท่าชัยอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งจะดูตั้งแต่การเตรียมแปลงไปจนถึงการปลูกการดูแลบำรุงรักษาและการเก็บเกี่ยวนั่นเองค่ะและในช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเราจะกลับมาพบกันต่อในช่วงคนไทยหัวใจอาสาค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป